สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องทางลัดสู่โชค ช่องที่รวมเรื่องราวของดวงชะตา โชคลาภและความเชื่อไว้ให้คุณแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 2 มกราคม 2568 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดี เราจะมาดูกันว่า พลังงานของวันพฤหัสบดีนี้ มีอะไรน่าสนใจ และจะนำพาโชคชะตาแบบไหนมาให้เราบ้าง ไปฟังกันเลยครับ วันพฤหัสบดี ถือเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพลังงานของการเรียนรู้ การพัฒนา และโอกาสใหม่ๆ เป็นวันที่เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคต และการตั้งเป้าหมายสำหรับสิ่งที่เราอยากประสบความสำเร็จในปีนี้ ใครที่กำลังคิดอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ วันนี้เป็นวันที่ดีของคู่ของคุณ ใช้พลังงานในการลงมือทำครับ พลังงานโดยรวมของวัน เริ่มต้นวันพฤหัสบดีนี้ พลังงานของดวงดาวบอกคุณว่าอาจได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรือไอเดียที่ไม่เคยคิดมาก่อน บางคนอาจได้พบคำตอบที่คุณเฝ้ารอ เกี่ยวกับปัญหาหรือข้อสงสัยที่ติดค้างในใจมานาน คนที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนการศึกษา หรือการให้คำปรึกษาจะได้รับโอกาสดีๆมากในวันนี้ ใครที่วางแผนเสนอโครงการหรือพูดคุยกับหัวหน้า นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ ด้านการงานและการเงิน ในด้านการงาน วันนี้เหมาะกับการเจรจาต่อรองหรือขยายความร่วมมือทางธุรกิจ ใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ หรือสมัครงานใหม่ คุณอาจได้รับข่าวดีที่ไม่เคยคาดคิดสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลข การวางแผน หรือการลงทุน วันนี้ขอให้พิจารณาอย่างละเอียด เพราะมีโอกาสที่คุณจะได้พบจุดที่ต้องแก้ไข เพื่อให้แผนงานราบรื่นขึ้นครับ ในเรื่องการเงิน วันนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคเล็กๆน้อยๆ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ อาจเป็นข้อเสนองานพิเศษ หรือไอเดียที่นำไปต่อยอดสร้างรายได้ในระยะยาวได้ครับ ความรักและความสัมพันธ์ มาถึงเรื่องความรักกันบ้างครับ วันนี้พลังงานของวันพฤหัสบดีส่งเสริมความเข้าใจและการพูดคุยที่เปิดใจ คนที่มีคู่แข่งแล้วควรใช้วันนี้ในการปรับความเข้าใจ หากมีเรื่องค้างคาใจ ลองเปิดใจคุยกันครับ คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงขึ้น สำหรับคนโสด วันนี้มีโอกาสได้เจอผู้คนที่น่าสนใจจากการทำงาน หรือการร่วมกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ลองเปิดใจรับพลังงานดีๆครับ สีมงคลและเลขนำโชค และอย่างที่ขาดไม่ได้ครับ สีมงคลและเลขนำโชคสำหรับวันนี้ สีมงคลที่ช่วยเสริมพลังบวกในวันนี้คือ สีเหลืองอ่อนและสีฟ้า ใครที่ต้องการเสริมดวง เสริมโชค ในด้านการเจรจา ลองใส่เสื้อผ้า หรือใส่สิ่งของที่มีสีเหล่านี้ดูครับ ส่วนเลขนำโชคประจำวันนี้คือ เลข 5 และเลข 1 หากคุณต้องการตัดสินใจเลือกตัวเลขในวันนี้ลองพิจารณาดูเลข 2 ตัวนี้ดูครับ แล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องทางลัดสู่โชคด้วยครับ